สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเมืองพลแทนตำแหน่งที่ว่างเขตสองนะครับวันนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับทั้งหมด ที่เขตสองนะครับมีทั้งหมดห้าหน่วยเลือกตั้งด้วยกันฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับออกไปตรวจสอบรายชื่อแล้วก็ลงคะแนนเลือกตั้งกันนะครับณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อวันนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ